สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นกับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แรกในเดือนธันวาคมนะครับก่อนที่พรุ่งนี้ตลาดทำตลาดหลักทรัพย์จะมีการปิดทำการหนึ่งวันเนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคมหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับฉะนั้นมาดูวันสุดท้ายของสัปดาห์แรกในเดือนธันวาคมกันบ้างครับแน่นอนว่าการพยายามทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดตั้งแต่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงเห็นความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับแต่ว่ายังคงส่งสัญญาณการขึ้นไปยืนเหนือในระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดยังไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าขึ้นไปแตะเสร็จปุ๊บก็ยังคงเห็นการปรับย่อลงมาของระดับดัชนีฉะนั้นยังคงเห็นภาพของการขึ้นไปทดสอบและก็ปรับย่อระดับดัชนีอย่างนี้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาและก็เป็นลักษณะเดียวกันเช่นกับวันนี้ครับหลังจากที่มีการปรับย่อลงมาของระดับดัชนีในวันนี้ยังคงแกว่งตัวอยู่ในช่วงระดับกรอบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดถึงแนวรับด้านล่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับฉะนั้นถ้าดูจากมุมมองในช่วงลักษณะนี้เริ่มเห็นสัญญาณการ rebound กลับขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดแม้ว่าจะยังขึ้นไปไม่สามารถยืนเหนือในระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้แต่บรรยากาศตลาดหุ้นไทยล่าสุดตอนนี้ดีดบวกขึ้นมาประมาณ สาม จุดถ้วนครับระดับดัชนียืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าแปด จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์แรกเดือนนี้ยังคงอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทครับ ขยับมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันบ้างวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะในกลุ่มสื่อสารวันนี้ยังคงนำมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับ Advance เมื่อวานก็มีการบวกขึ้นไปแล้ววันนี้ยังคงบวกได้ต่อครับบวกขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆครับหรือประมาณ สี่ บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด สองร้อยสี่สิบแปด บาทส่วนที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากที่สุดหลายคนยังคงจับตาดูวันนี้นะครับคือหุ้นของ อาร์ เอส ครับวันนี้บวกขึ้นมาชน ceiling ด้านบนเลยนะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ครับส่วน True วันนี้ก็ปรับระดับดัชนีขึ้นมาเช่นเดียวกันครับวันนี้บวกขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์น่าจะยืนอยู่ใกล้เคียงกับ high เดิมที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับวันนี้ยังคงอยู่ในระดับ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์สำหรับราคาหน้ากระดานได้อยู่ครับ ส่วนเดมโก้หลังจากที่มีการปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงครับวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการกลับมา rebound ได้แล้วนะครับวันนี้ rebound ขึ้นมาได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับราคาหน้ากระดานบวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ยืนอยู่ที่ระดับ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ส่วน K-Bank นะครับหรือกสิกรไทยวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่แต่ว่าราคาล่าสุดหน้ากระดานตอนนี้ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงยืนอยู่ที่ระดับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทถ้วนครับ ขยับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียหลายตลาดครับที่ยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นแน่นอนหนึ่งในนั้นตลาดแรกอย่างนิกเกอิโตเกียวยังคงเห็นสัญญาณการขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบเจ็ดปีได้นะครับถือว่าเป็นการแตะในระดับสูงสุดเจ็ดปีในวันนี้ได้เนื่องจากได้รับแรงหนุนในเรื่องของค่าเงินเยนที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลงจากการคาดการณ์ของสื่อญี่ปุ่นโดยเฉพาะในกรณีในเรื่องของพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ของทางด้านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะญี่ปุ่นนะครับที่ยังคงมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะยังครองเสียงข้างมากในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ได้ฉะนั้นวันนี้นิกเกอิยังคงเห็นสัญญาณบวกขึ้นนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดแปด จุดครับระดับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด จุดครับในขณะที่สเตรทไทม์สิงคโปร์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับวันนี้ยังคงเห็นการส่งสัญญาณบวกอยู่ตามมาด้วยฮั่งเซ็งฮ่องกงครับวันนี้บวกขึ้นเช่นเดียวกันบวกขึ้นมาแรงถึง สามร้อยสามสิบสาม จุดนะครับเป็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นจีนนะครับที่ยังคงปรับบวกเพิ่มขึ้นจากทั้งในหุ้นกลุ่มการเงินถ่านหินและก็น้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่งผลให้เป็นบวกต่อตลาดทางด้านของฮ่องกงด้วยนั่นคือฮั่งเซ็งนะครับที่บวกขึ้นมาถึง สามร้อยสามสิบสาม จุดไต้หวันวันนี้บวกขึ้นมา สี่สิบเก้า จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา ยี่สิบแปด จุดตลาดหุ้นมาเลเซียน่าจะเป็นตลาดเดียวในวันนี้ที่มีการปรับลดลงนะครับลงไป สิบสอง จุดและตลาดหุ้นโซลของเกาหลีใต้ยังคงส่งสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นจากในเรื่องของค่าเงินเยนที่เริ่มเห็นสัญญาณการแข็งค่าขึ้นครับ ไปดูภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่หยุดยาว สาม วันหลังจากนี้เปิดตลาดมาในช่วงสัปดาห์หน้าภาพของตลาดจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนที่สำคัญเป็นเดือนสุดท้ายที่หลายคนยังคงจับตาในเรื่องของการลงทุนนะครับก่อนที่จะข้ามไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อย่างไรดีไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ นะครับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมครับสวัสดีครับคุณเจริญครับ คุณเจริญสวัสดีครับ เดี๋ยวทางให้ทีมงานต่อสายคุณเจริญไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับในช่วงนี้มาดูภาพรวมที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับหลายคนยังคงต้องจับตาตลาดหุ้นในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้มีปัจจัยเด่นที่หลายคนยังคงจับตาดูอยู่โดยเฉพาะการประชุมในค่ำคืนที่จะถึงนี้อย่างการประชุม อี ซี บี ที่จะเกิดขึ้นว่าผลสรุปจะออกมาเป็นเช่นใดแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนสำหรับปัจจัยนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ คิว อี ออกมานะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมกันว่ามุมมองนี้จะส่งผลด้วยหรือไม่นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ ครับสวัสดีครับคุณเจริญครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ครับดูจากแนวโน้มการประชุม อี ซี บี ในค่ำคืนนี้มีผลออกมาจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกบ้างไหมครับ
ผมเชื่อว่าก็คงมีมีอยู่บ้างนะครับถ้ามีมาตรการอะไรมาเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เองตลาดก็ยังคาดหวังในเชิงที่เป็นบวกมากกว่าเป็นลบนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเชื่อว่าเศรษฐกิจยุโรปที่ออกมาก่อนหน้านี้มันไม่ได้ดูดูตัวเด่นอะไร
ครับ
นะครับนั้นจริงเชื่อว่าน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่อย่างว่าครับถ้าไม่มีอะไรก็คงไม่ได้มีผลอะไรกับตลาด
ครับ
นะครับ
เพราะว่าค่อนข้างจะรับรู้ในเรื่องของปัจจัยนี้ตั้งแต่ช่วงระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาดูในตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงนี้ยังคงเห็นการแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดน่าจะเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย จุดไม่ผ่านสักทีในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อันนี้คุณเจริญประเมินยังไงบ้างครับ
ครับ ผมมองว่าเป็นทรายที่เป็นบวกนะครับ
ครับ
เพราะว่าการที่ตลาดไม่ผ่านก็จริงเนี่ยเนื่องจากว่ามันโดนขายกดเอาไว้
ครับ
นะครับแต่คำถามย้อนกลับไปว่าขายแล้วกดหุ้นไม่ลง
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เองเพิ่มว่าสัปดาห์นี้มันมีภาพเรียกว่ามี story เชิงลบเกี่ยวกับหุ้นรายตัวเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะเช่นกลุ่มกลุ่มพลังงาน
ครับ
นะครับก็ทำให้ภาพที่ออกมาก็มีแรงขายเข้ามาขวางไว้แต่เราเห็นอยู่อย่างนะครับว่าในแง่ตลาดเองเนี่ย
ครับ
วันสองวันที่ผ่านมาก็จะมีการขายหุ้นกลุ่มแบงก์ด้วย
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าการขายไปปุ๊บเนี่ยเงินสดในตลาดเนี่ยมันมีเพียงพอที่จะค้ำตลาดเอาไว้
ครับ
ครับและถามว่าเงินที่ขายไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับนั้นโอกาสที่กลับเข้ามาซื้อต่อเนี่ยผมคิดว่าจะมีอยู่นะครับแล้วก็ในแง่ตลาดเองเนี่ยมันว่าเชิงช่วงนี้มันไม่ไม่มีปัจจัยลบเข้ามากดดันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เรียกว่ารอจังหวะการขึ้นมากกว่านะครับ
อืม ดูเหมือนจะเป็นจังหวะการรอปัจจัยใหม่มากกว่า เพราะว่าปัจจัยเก่าก็ยังคงมีการพูดถึงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลลบสักเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับผมครับ
ครับ แล้วฉะนั้นถ้าเรื่องของปัจจัยพลังงานบ้างล่ะครับ ที่ยังคงเห็นสัญญาณราคาน้ำมันมีการปรับลดลง อันนี้จะส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานไหมครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปตท.ก็ปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควร
ก็ต้องบอกว่ายังยังมีผลอยู่
ครับ
นะครับซึ่งภาพที่ออกมาก็ยังชัดเจนนะนะครับเพราะว่าหุ้นเกี่ยวพวกโรงกลั่นตัวนี้เองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอะไรขึ้นมานะครับปตทเองก็คงเงื่อนไขหนึ่งนะฮะก็อาจจะโดนไปด้วยแต่เผอิญว่าปตทก็มีเรื่องของของราคาก๊าซมาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ครับ
นะครับงั้นปตทก็จะยกเว้นออกไปครับก็เลยบอกว่าภาพรวมของกลุ่มพลังงานเฉพาะโรงกลั่นเนี่ยช่วงนี้ถือว่ายังยังขาดความน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ โรงกลั่นนี่จะรวมไปถึงเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวกับการกักตุนน้ำมันก่อนหน้านี้ด้วยไหมครับ หรือ stock loss นะครับ
คือในแง่ของ stock loss เนี่ยมันเป็นมาก่อนตั้งแต่หุ้นน้ำมันจะลงหนักๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะเราดูจากเรื่องของ earning เขานะฮะครับ
ครับ
นั้นในช่วงของโรงกลั่นเนี่ยตอนนี้เองก็คงต้องให้เวลานิดนึงใน
ครับ
แง่ของการเรียกว่าเคลียร์เจ้าตัว stock loss ของเขานะครับ
ครับ ฉะนั้นวันนี้มาดูในหุ้นกลุ่มดิจิตอลทีวีกันบ้างไหมครับ ดูเหมือนจะบวกกันมาค่อนข้างแรง ไม่ว่าจะเป็น อาร์เอสหรือแม้แต่แกมมี่
ครับ
ประเมินยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับหุ้นกลุ่มนี้ตอนนี้เขาเล่นประเด็นก็คือเรื่องของการปรับขึ้นราคาค่าโฆษณา
ครับ
นะครับนะแต่อย่างนั้นอย่างว่าครับวันนี้ราคาก็ขึ้นมาแรงๆเหมือนกับว่า
อืม
บวกดักรอไว้ก่อนหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันคงต้องดูกัน timing ยาวหน่อยนะฮะเพราะจริงๆที่ผ่านมาเขาก็มีมีข้อลงทุนในแง่ของการทำธุรกิจนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ ฉะนั้นอาจจะต้องรอดูสถานการณ์หลังจากนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมครับ
ครับ ประเมินยังไงบ้างครับ ระหว่าง อาร์ เอส แล้วก็แกมมี่ถ้าดูในเชิงเทคนิคครับ
ผมว่า อาร์ เอส ตอนนี้เองเนี่ยมัน overbought แล้วนะครับ
Overbought แล้วนะครับ
แล้วก็แล้วก็จริงๆที่วันนี้เองขึ้นมาชน ceiling อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะฮะ
ครับ
นะครับส่วนตัวของแกมมี่นะครับ
อืม
อันนี้เองก็ราคาก็ยังอยู่อยู่ข้างล่างอยู่
ครับ
นะครับแต่ตัวแกมมี่เองอาจจะมีโอกาสการเรียกว่าขยับตาม
ครับ อาจจะขยับตามได้นะครับ
ครับ
ครับ ข้ามมาดูฝั่งของเดมโก้กันบ้างครับ วันก่อนราคาลงไปค่อนข้างแรงพอสมควรวันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการกลับมา rebound ได้ บวกขึ้นมาหน้ากระดาน ห้าสิบ สตางค์ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ครับ
ก็เดมโก้ช่วงนี้ก็เรียกว่าเลือดหยุดไหลนะฮะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจอเจอข่าวเข้าไปชุดนั้นก็ลงค่อนข้างจะเร็วนะฮะ
หยุดไหลแล้วนะฮะ ครับ ครับ
นะครับนะวันนี้ก็ตั้งหลักได้แล้ว
ครับ
นะหลังจากที่มีการชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับ
ครับ
ก็ต้องให้เวลาตลาดนิดนึงเนี่ยเรียกว่าดูความเชื่อมั่นก่อนว่าเอ๊ะกลับมาหรือยัง
ครับ
นะครับแต่ดูแนวโน้มของหุ้นนี้ถ้าเริ่มยืนได้ก็มีโอกาสการ rebound นะครับ
ครับ น่าจะเห็นสัญญาณการกลับมา rebound ได้นะครับ ในเบื้องต้น และถ้าดูไปกลุ่มสื่อสารครับ ที่วันนี้ยังคงบวกร้อนแรงตั้งแต่เมื่อวานทั้ง Advance และก็ True ครับ
ครับในกลุ่มสื่อสารเนี่ยผมว่าช่วงนี้เองอาจจะเป็นการเล่นกลับมาตามเรื่องของเทรนด์ของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ
ครับ
เพราะว่าก็บอกก่อนว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันลงเนี่ยเรื่องของการบริโภคมันจะกลับมานะครับซึ่งสื่อสารก็เป็นอิงอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็เห็นว่าราคาก็เริ่มกลับขึ้นมาซึ่งตัว lead ของตลาดอย่างเช่นตัว Advance เนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
อาจจะมาจากส่วนของเอ่อเรียกว่ากองทุนที่เราเข้าตลาดอยู่พวก แอล ที เอฟ เอ็ม เอฟ เนี่ย
อืม
มันมันก็ต้องหาหุ้นตัวใหญ่ๆที่มันยังไม่ขยับมากก็เหลือแอดวานซ์อยู่ตัวหนึ่งแหละนะครับ
ครับ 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 ส่วน True นี่ประเมินยังไงบ้างครับ
ทูนี่ผมเชื่อว่าภาพรวมเนี่ยจะเป็นสั่งการ trading อยู่นะครับแต่ถ้ามองกันในตามทรงของราคาหุ้นต้องบอกว่ามันยังคาดหวังการขึ้นได้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ฉะนั้นมุมมองในระยะสั้นถ้าประเมินในช่วงกรอบสัปดาห์หน้า ระดับเซ็นเด็กไทยยังคงน่าสนใจในกรอบประมาณไหนบ้างครับ
ครับเรามองแนวต้านอยู่ที่หนึ่งหกศูนย์สองนะครับ
หนึ่งหกศูนย์สอง นะครับ
ซึ่ง ผมเชื่อว่าสุดท้ายน่าจะผ่านขึ้นไปครับแล้วก็น่าจะไปได้ถึง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
ครับ
ครับส่วนจุดรับคือหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับ
รับคืน หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับ คุณเจริญครับ
ครับผมครับดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อย่างที่บอกไปนะครับ รับคืนในแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แนวต้านด้านบนที่จะต้องผ่านหลังจากนี้ หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดไปได้ เจอแนวต้านด้านบนถัดไปครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หลังจากนี้ครับ ส่วนหุ้นที่มีการพูดถึงไปก็ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดในระหว่างวันในช่วงนี้เป็น most active ยังไงในเรื่องของการลงทุนดูทั้งในภาพของหลักปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ปัจจัยเทคนิคเข้ามาประกอบในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้กันสักเล็กน้อยครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซี มิโก้ ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราครับ